แม่งลืมเปลี่ยนทีมตอนลงแรงไอ้เหี้ย ตอนแรกจะทำอะไรวะ ผมทำอีเวนต์ไง ไม่ใช่อีเวนต์ดิผมกะจะทำ full เลสเตอร์ไง แต่ลืมเปลี่ยนตอนลงแรงไง ไม่ได้อัพตัวอะไรสักตัวนั่นทีมเลสเตอร์ เด็กมันขาดประมาณ 2-3 ตัวมันยังไม่ full เลยนะผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยดู แต่ละตัวแม่งคือแบบโอ้โหค่าพลังเดิมอ่ะ โอ้โห ดูฝั่งมันดิ จะรอดปะนะ โอ้โห นี่ผมเจอแรง1,200นะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า มา โยนมา โอ้ไอ้เหี้ยกองหลังโคตรน่ากลัว ไม่ได้น่ากลัวหรอก เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ได้อัพเต็มมันแบบ วิ่งตามไม่ค่อยทัน เนาะกดเสียบอีก มา เมนดี้ไฮเบิร์ก ดาบิดซิลบา วันนี้ได้บอลแทงลูกนี้หลุดแล้วหลุดแล้ว ยิงยิงสวย เอาวะนำวะ เอาวะ ดีนะมิลูนิเก้ ที่ติดมาไงมันยังไม่มีตัวฟูไง ผมขาดอีเฮียนาโช ยังไม่ได้ทำไง ดีนะ ยังพอมีตัวแบกอยู่ แล้วขาดแบ็คปีกซ้ายดิปีกซ้ายตัวต่ำอีกตัวนึง ขาด2มีตัวแบกอยู่2ตัว เอาจัดอะ ดาบิดซิลบาโยนมาไม่ถึง โชยนชูดักได้สวย เปิดมาเทเลมันไม่ถึง เฟอร์รานตอเรสให้มาที่ใครเนี่ย โอ้เซฟได้สวยสไมเคิล ก็ไม่ได้อัพแล้วนะค่าพลังเดิมเลย ไม่ได้อัพสักตัว มีแค่ลูมินิเก้กับโรนัลดินโญ่ ที่ได้อัพที่เป็นตัวหลัก เอาดิ ลูกเตะมุมโอ้โหจะเอาอยู่ปะนะเปิดมาอย่างนี้มงสวย เมนดี้เก็บเมนดี้ นี่ใครเนี่ยริคาโดเปเรล่าได้บอลแล้ว เทเลมันให้มาวาดี้ เวดี้ได้บอลที ลูมินิเก้ เมดิสัน ลูมินิเก้เมดิสันอีกทีหลุดแล้ว ยิงสวยเมดิสัน เกมสวนวะ ต้องเล่นเกมสวนอย่างเดียวอะ ทำเกมบุกยาก เขาต้องรับเราสวนรับเราสวน มา โดนโยดักสวย โดมินิเก้วาดี้อีกทีวาดี้ เล่นท่าที ไม่ผ่าน โยนมาข้างหน้า สวยดักสวย ขึ้นหลังกัน มันขึ้นโยนขึ้นมา มา มาดิสันโอ้มาดิสันไม่ถึง ชวนชูดักสวย เอ็นดีดีมาที่มาดิสัน สันอุ้ยมาดิสัน วาดี้ได้บอลด้วย มาที่โรนดิโยโรนดิโยจ่ายโรมิเก้โรมิเก้แทงให้วาดี้ วาดี้โอ้วาดี้โอ้โหไม่ทันนะไม่ได้ยิง เขาสกัดวะนะ ลูกเปิดมุมตรงนี้ มาดิสันเปิดเข้ามาโรมิเก้ไม่ถึง เราเกมสวน สเตอร์ลิง โอ้เอาหลุดโอ้โหวิ่งไม่ทันโอ้โหเยี่ยมมอไซค์ เรียบร้อย โอ้กองหลังมาวิ่งไม่ทันเลย แม่ง โดนมันเนี่ย แล้วเวลาแม่งเหลือเยอะเลย มันจะโดนมันนะกู เอาดิ เอาดิ สวย วาดีหลุดมาอีกที วาดี้วาดี้โอ้โหวาดี้ เสียหลักล้มกัน สวย นิเก้เอาบอลได้ วาดินโยวาดี้วาดี้ไอ้โลโอ้ยเอา ยิง เซฟ เซฟ เมนดี้หมดเวลาครึ่งแรก ครึ่งหลังแรงนักเตะกูจะหมดก่อนบ้างเนี่ย เกมเริ่มละแมดิสัน ไปมาที่ใครเนี่ย ไม่รู้จักว่ะ เอาละเกมโยนขึ้นมาดักสวย เอาละแมดิสันให้มาที่วาดี้วาดี้แมดิสัน แมดิสันสวยแมดิสันให้ลูมินิเก้ มินิเก้ให้มาทางขวา มินิเก้อีกทีเก้ส่งโอ้โห ส่งให้วาดี้อะ แต่ ส่งอย่างนั้นยากเกินไป ยากเกินไป มา สวย เฮ้ยโอ้โหบุตเกตวะน่ะ แต่บิดซิลบา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนปะเนี่ย หลุดมาเปิดมา ติดเซฟ ล้ำหน้าเหรออ๋อล้ำหน้า ล้ำหน้า กับโดนตีเสมอ หอกหักเลยสมัยเคิลเซฟได้สวยแล้วเมื่อกี้ ถ้าไม่ล้ำก็ติดเซฟสมัยเคิลอยู่ดิ เอาละไม่สนละทำโอ้จะเล่นชิ่งกับลูมินิเก้ แต่ไม่ผ่านโอ้โดนโยนลงมาลูกนี้โยนมาลูกนี้ เซฟสวยสมัยเคิล super save สองลูกติดนะเหนียวจัดจัด วาดีไม่สน โดมินิเก้ มาดิสันโดมินิเก้โดมินิเก้ ยิงลูกนี้ติดเซฟ ยิงอีกทีติดลังกายิงติดเสา วาดีองวาดี ซ้ำต่อจอเรียบร้อย โอ้โห เอาวะ โดมินิเก้กระโดดวันกระโดดจักรยานอีกทีติดเสา ถ้าเข้านะเมื่อกี้สุดสวยเลยนะ แต่แม่งไม่เข้า เอาดิเอาดิ นำสองลูกเล่นได้ง่ายขึ้นละ โรดินโญ่ วาดี วาดีให้ไม่ดี มาที่ดาบิดจูบะ ใครเนี่ย โรดินโญ่อุ้ยไม่ถึง ดาบิดจูบะอีกที ฮอยเบิร์ก สเตอร์ลิงสเตอร์ลิง ดาบิดจูบะ วอลเกอร์ ดาบิดจูบะ สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงเตรียมบอลเบาฟาวอะ จังหวะเข้าสกัดสเตอร์ลิง เสียฟาวไปที ลูกยิงเฟอร์รานตอเรส จะเป็นคนยิงอันนี้ไม่ใช่ อะไรวะ อีกตัวหนึ่งแล้ววะ ตัวคนอีกโมเมนต์ชื่ออะไรนะเฟอร์นันเหรอ เอ๊ะจำไม่ได้ นี่เฟอร์รานตอเรสนั่นเฟอร์นันตอเรสปะ คือบอกว่า ลืมชื่อแล้วกูเฮียเล่นประจำไม่แท้นะตอเรสนะ เล่นตอเรสประจำแม่งลืมชื่อไอ้เฮีย ทำไมเอาหลุดปะเนี่ยโอ้ทำหน้า โอ้สวย ผมน่ามีโอกาสชนะสูงแหละเวลาใกล้หมดแล้วชไมเคิล เอา นึกว่าเน็ตหลุด สวย ชิงกัน เอซันลินโย ไม่จ่ายว่าดีให้ติด ได้ทุ่ม ไอ้ทุ่มวาดี้ให้มาที่มาดิสันมาดิสัน เปิดโค้งโค้ง ได้มง หลุดเสาออกไปอย่างน่าเสียดาย โอ้โห กดลงพื้นแล้วนะเมื่อกี้ เกือบได้ ฝังลงอะเกือบฝังลง แต่แค่นี้ก็น่าฝังแล้วมั้ง <laughs> ถ้าได้ลูกเมื่อกี้คือจบอะทุกอย่างคือจบ สวยชนะเฉยๆเลยเฮีย <laughs> ไม่น่าเชื่อ กูจะแพ้แล้ว แพ้แต้มลบเยอะนั่นแหละ10 กว่า ประมาณ10 กว่ามั้ง สวย เจอกันคลิปหน้า